สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเอกพันธ์ใจหายบิณฑ์ร่ำไห้ลาออกทำดีมาตลอดกลับมองแง่ร้ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีที่บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องการเมืองและบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการที่เยาวชนไปจับจ้วงสถาบันถ้าเจอต่อหน้าจะเข้าไปตบจนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์โยงไปถึงมูลนิธิร่วมกตัญญูด้วยก่อนจะไลฟ์ทางน้ำตาว่าออกจากมูลนิธิร่วมกตัญญูและยืนยันว่าไม่เคยมีความคิดที่จะตบเด็กโดยพูดชัดตั้งแต่ตอนให้สัมภาษณ์แล้วว่ามีเด็กที่ไปชูนิ้วกลางในขบวนเสด็จเห็นภาพแล้วโมโหถ้าเด็กชูนิ้วเดียวแบบนั้นยืนยันตบแน่ยอมติดคุกแต่ถ้าหมายถึงการชูสามนิ้วสนับสนุนเลยถ้าทำแล้วประเทศชาติดีส่วนรวมดีทำเลยส่วนตัวไม่มีความคิดอุบาทชาติชั่วจะไปตบเด็กชูสามนิ้วตัวเองอยู่มาหลายม็อบไม่เคยไปยุ่งกับม็อบอันไหนดีสำหรับประเทศก็ทำไปแต่ที่จะตบคือนิ้วกลางเพราะรักสถาบันยิ่งชีพก่อนจะพูดถึงมูลนิธิร่วมกตัญญูที่มีคนไปต่อว่าซึ่งบิณฑ์ร่ำไห้ขอลาออกจากมูลนิธิไม่อยากให้ใครไปต่อว่ามูลนิธิถึงเวลาที่ตัวเองจะออกมาทำอะไรบางอย่างเพราะรักเทิดทูนสถาบันกษัตริย์โดยบอกด้วยว่าถึงเวลาที่ต้องชัดเจนแล้วและยืนยันว่าอย่าให้มันฮึกเหิมมากไม่ใช่ใครออกมารักสถาบันก็ไปตามราวีคนอีกกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้เรื่องถึงเวลาแล้วที่เราต้องออกมาสู้ขณะที่ไทด์เอกพันธ์เผยว่าเห็นตอนที่บิณฑ์ไลฟ์เฟซบุ๊กแล้วค่อยๆถอดเครื่องแบบก็รู้สึกใจหายมองว่าที่เขาทำก็เพื่อสถาบันแต่คนกลับมองเขาแย่ในแง่ร้ายตนคิดว่ามันไม่แฟร์เขาต่อสู้เพื่อประชาชนเหน็ดเหนื่อยมาหลายปีแต่สภาพจิตใจบิณฑ์ก็เป็นคนเข้มแข็งเห็นเขาร้องไห้ในไลฟ์เขาก็ทำดีมาทุกอย่างแต่กลับมีคนที่ไม่เข้าใจคำนินทาก็เหมือนขี้หมาอย่าไปเสียเวลาไปเหยียบถึงเวลาก็ล้างออกข้อเรียกร้องปฏิรูปสถาบันไม่มีใครรับได้ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ขอบคุณค่ะ